Face in your face.
ดิฉันสุธิดาตั้งธรรมสถิตอุปนายกฝ่ายส่งเสริมสมิตรสัมพันธ์ มีหน้าที่ดูแลเรื่องการจับรางวัลสำหรับสมาชิกทั่วไป ที่ไม่ใช่กรรมการและอนุกรรมการและครอบครัวนะคะ ที่ติดป้ายหน้าร้านโฆษณา งาน Photo Fair นะคะ เดี๋ยวจะมีการจับรางวัลรางวัลแรก เป็นเครื่องปรินเตอร์ เอช พี DeskJet Ink Advantage สี่หนึ่งเจ็ดห้า นะคะสองรางวัลขอเรียนเชิญคุณอมรค่ะ เรียนเชิญคุณอมรค่ะ จับสองรางวัลขึ้นมาค่ะ
เพชรคัลแลบก่อนเลย
ไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนจับเอง
ท่านนายกอ่านและเขียนค่ะ
อินบุรีเว้ย
เอออินบุรีไว้เรา
ชื่ออะไรจ๊ะ เขียนไว้เลย
ห้องภาพสุริยาโฟโต้
สุริยา
ห้าสามศูนย์ทับแปดหมู่หก
ช่วยเขียนหน่อย มีใครช่วยเขียน
ตำบล อินบุรี อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เขียนนะเขียนให้หน่อยนี่รางวัลนี้ค่ะ
โทรศัพท์นะ แปดศูนย์แปดหนึ่ง สองเก้าศูนย์ ศูนย์สามศูนย์เจ็ด
เขียนเลยค่ะ มีรางวัลแรกนะคะอ่าท่านนายกดู
ไม่ไม่แพนกรรมการ
รางวัลแรกนะคะ
รางวัลแรก
ค่ะ
แทนสักขีพยาน
รางวัลแรกรายที่สองนะครับ
แรก
คุณโสพลลิมเทียน
เราเรือเราเรือ
อ่า เขาเลขสมาชิกเขาลงไว้เก้าเก้าสี่เนาะ
บ๊อบคัลเลอร์แลบ อ่า
ป๊อปโฟโต้เอ็กเพรส หกหกสามทับสี่ถึงห้าหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
มาจ้าป๊อป
โทรศัพท์นะ
เขียนตรงนี้
ศูนย์
สอง
แปด สอง เจ็ดแปดสอง หกเก้าห้าหนึ่ง
รางวัลต่อไปนะคะจะขอเรียนเชิญ
เดี๋ยวรางวัลที่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนจับเซ็นเซ็นเซ็นด้วย
เครื่อง
เอ่อ
เซนเซอร์
คุณวัดค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
คุณวัดนะคะ เครื่องปรินเตอร์ Canon Pixma อี สี่ห้าเจ็ดศูนย์นะคะสองรางวัลเรียนเชิญค่ะ ให้มีคนถ่ายรูปไว้ด้วยนะตรงนั้นอ่ะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ให้คนจับเซ็นชื่อกัน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
คนจับเป็นชื่อด้วยค่ะเฮียมอนเป็นชื่อด้วย
เป็นชื่อรับรอง
จับสองรางวัลนะคะ อันนี้ให้ใครจับนะ เขียนอะไร
อ่าประกาศ
เออโกเหี่ยวแล้วกันแล้วโกเหี่ยวจากรางวัลนี้เหรอ
ร้านถ่ายรูปดี ดีจัว ดีจังดีจังดิจิตอล สตูดิโอ นายประมุข ภาคสุภาพ เลขสมาชิกนั้นหนึ่งห้า หนึ่งหกห้าศูนย์ศูนย์สี่ ห้างอัมพรตลาดเจ้าพรม
อยุธยา
อืม อะไรเนี่ยงอสิบทับหนึ่งถนนนเรศวรตำบล หอรัตนชัยอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ศูนย์แปดศูนย์สองห้าสี่ห้าสามเก้าสี่
อ่าใส่ในด้านหน้าครับ
อันนี้ กล้อง Epson
ส่งลายมือให้เขาดู
อันนี้เขียนที่สามเนาะ
ที่สาม
อ่าที่สาม
กล้องกล้อง Epson น่ะต้องเขียนไอ้เครื่องปริ้น Epson น่ะ
Epson ที่อ่า Epson ที่ Epson
เขียนด้วย
ที่สามเลขสามด้วย
ร้านนาลายสิงห์ นางดารณีแซ่
พูดดังๆหน่อย
แซ่ซึ้งเนาะ
แต่ถึง
แซ่ซื้อ
แต่ซื้อ
อ่า
จังหวัด
เลขที่สองสองทับหนึ่งถนนธนาลัยตำบล
เราจำ
เชียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่านเร็วมาใหม่
โทรศูนย์แปดสามสองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์ห้า
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านหงสาจิตรกูลค่ะ รางวัลนี้นะคะเป็นเครื่องปรินเตอร์ Epson นะคะ Eco Tank L สามสองหนึ่งศูนย์ สองรางวัลค่ะ เชิญท่านหงสาค่ะ คุณเชียงเสียงดังๆ
อ่าเฮียเขียนมาครับค้างไว้ครับแป๊บหนึ่งโอเคครับ
เดี๋ยวตั้มต้องจดให้เรียบร้อยนะ
สามสองหนึ่งศูนย์
อ่าเมื่อกี้เขาจดใช่
ใช่
สองหนึ่งศูนย์สามสองหนึ่งศูนย์
ด้านหน้าได้คือ
รางวัลแรกออกมาแล้วนะคะ
ร้านเทคนิคคัลเลอร์นะ
ครับ
คุณสุนันท์บุญบุตร
ใบที่เท่าไหร่ต้องเขียนใบด้วย
สนิทบุญบุตร
สามอันนั้นสี่แล้ว
เลขที่แปดสิบทับสิบห้าถนนหาวงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ห้าห้าศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปด
ได้แล้ว
หนึ่ง
เอาแค่ชื่อร้าน
สามสองศูนย์
ชื่อ
สองสามศูนย์
ชื่อร้านสมาเลขสมาชิกแล้วก็
ค่ะอาน้องแทนเขียน รางวัลต่อไปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้รางวัลอะไรรางวัลอะไร
อันนี้รางวัลนี่ไงคะ
อ่านแค่ชื่อกับชื่อร้านแล้วก็
รางวัลนี้
นี่ก็ไม่ได้เห็น
เครื่องนี้เอาตะกี้ให้ไปใบหนึ่งแล้วไง
เครื่อง Epson L สามสอง
Epson L
สามสองหนึ่งศูนย์
L สามสองหนึ่งศูนย์ตะกี้ให้ไปใบหนึ่งแล้วไง
ครับ
แค่ชื่อร้านกับนั่นก็พอ รางวัลต่อรางวัลต่อไปนะคะเครื่อง
ร้านกับ
L L สามสองหนึ่งศูนย์นะคะร้านเพชรคัลเลอร์แลบแปดศูนย์เชิงสะพานกำแพงเพชรอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ศูนย์ห้าห้าเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งศูนย์สองค่ะ L สามสองหนึ่งศูนย์นะคะเชิญเลยค่ะ
เออ จับให้คุณสงสาจับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เมื่อวานก็สามหมื่นวันนี้
ทำไมดวงเฮงจังอ่ะ
ได้แอลอีกโอ้โห
กล้อง Canon อี โอ เอส นะคะ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ดี นะคะสองรางวัล ท่านนายกสมาคมคุณวิเชียรตั้งนันทกิจนายกสมาคมสมัยที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นผู้จับนะคะ จะมีผู้โชคดีสองท่านนะคะเป็นกล้อง Canon อี โอ เอส หนึ่งพันห้าร้อย ดี ค่ะสองรางวัลเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ ดิฉันอ่านให้ค่ะ ร้านแก้วดิจิตอลแลบสายันสุกเกษมเลขที่สมาชิกหนึ่งสองเก้าห้านะคะตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ เชิญเลยค่ะกล้อง Canon อี โอ เอส Canon อี โอ เอส อีกรางวัลหนึ่งค่ะ ค่ะดิฉันขออนุญาตอ่านนะคะร้านถ่ายรูปมารีรัตน์สี่สิบสองทับสิบเอ็ดหมู่สิบสี่ตำบล ตากออก อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ
จังหวัดตาก
จังหวัดตากเลขที่สมาชิกหนึ่งหกห้าศูนย์ศูนย์หกค่ะนี่นะคะ สองรางวัลค่ะ
อันนี้กล้องใช่ไหมครับ
กล้องกล้อง
อันนี้ค่ะกล้องนะคะกล้อง Canon อี โอ เอส หนึ่งพันห้าร้อย ดี นี่ค่ะค่ะอ่าเขียนให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ่ายอันนี้เป็นรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
เนาะ
เออเอาเลยมีสมาชิกส่งเข้ามาทั้งหมดนะคะร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าร้านค้านะคะสำหรับผู้ที่ได้รางวัลไปแล้วเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยและสำหรับผู้ที่ไม่ได้รางวัลนะคะ ทางสมาคมจะจัดเสื้อส่งให้ ร้านค้าละหนึ่งตัวนะคะรอรับด้วยค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รางวัล นี่ สอโจร